สวัสดีครับพบกันกับ MIDWAY หกสิบเก้า นะครับลุงเหนือนะครับผมนะวันนี้จะพามาดูนะครับพามาดู ไอ ไอ Spoil Game นะฮะ ทำอะไรลูกสาว เห็นมีคนจะเข้าเฟรม มีคนจะเข้าเฟรม
วันนี้นะคะ
ไอ้ไอ้มนุษย์มันทำอะไรกันวะ
วันนี้นะคะแอดไอกำลังจะมาตกแต่งห้องค่ะ
ตกแต่งห้องเหรอทำสตูเหรอ
ย่าใช่แล้ว
อะไรติดคอลูกขึ้นตีติดคอลูกเนี่ย เฮ้ยเห็นมีคอมเมนต์ไงคอมเมนต์จะบอกว่าเอ้ยทำไมทำเสียงสูงด้วยอ่ะพี่เอ้ยทำไมต้องทำเสียงสูงอ่ะ มันเป็น signature นะครับผมจะทำเสียงเหมือนกันหมด ทุกรายการนี้มันก็นะเออคุณคุณผู้ชมอยากเห็นแบบอ่ารายการเกมรายการอะไรได้ทำกันรูปแบบเดียวแล้วน่าเบื่อตายห่านะครับผมนะเออลุงเหนือไปเห็นเม้น เม้นเม้นหนึ่งนะคอมเมนต์คอมเมนต์นี่เป็นจาก เอฟ ซี นะไปตอบกลับให้แล้วนะเออถูกใจลุงเหนือจริงๆเลยนะ ขออีกทีที่เสียงอ่ะเสียงแบบไอไอสไปเกมอ่ะ
สวัสดีค่ะไอไอสปอยเกม
เออท่านผู้ชมอยากเห็นหน้าไอ้ไอสปอยเกมเป็นไงนะในโชว์หน้ากล้องหน่อยสิแล้ว อ๋อนี่จะมีอะไรบ้างอ่ะ งบราคาเท่าไหร่เนี่ยลูกที่ลูกมาทำเนี่ย
อ๋อ
แพงไหมเผื่อแบบคุณผู้ชมแบบ เผื่อน้องๆพี่ๆน้องๆผมเข้ามาดูอยากจะทำบ้างเนี่ยมันใช้งบราคาเท่าไหร่
ประมาณหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทนี่เดี๋ยว มันมีอะไรบ้างมีแค่ไม้อย่างงี้เหรอลายไม้อย่างเดียวเหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ตอนแรกจะมีอ่าวอลเปเปอร์ที่เป็นอิฐค่ะสีดำ
สีดำ
แต่ตอนนี้ตกแต่งเสร็จไปแล้ว อ๋อยังไม่สมบูรณ์แล้วค่ะ ก็ยังไม่ถือว่าเสร็จมาก แต่ว่าก็เสร็จไปประมาณฝั่งหนึ่งแล้ว
ดี ไอ วาย นะฮะตกแต่งห้องแบบสตูดิโอแคสเกมอะไรเงี้ยนะในราคาที่ ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับห้องคุณก็จะสวยหรูอลังการไปเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ ให้ ไอ ไอ Spoil Game ตัดไปก่อนนะฮะ ลุงเหนือจะบอกเป็นไกด์นะฮะคือไอ้ไม้เนี่ยถ้าเราติดไปเลยเนี่ย ซื้อมาเป็นแผ่นมันจะเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบสี่นะถ้าติดไปเลยเนี่ยมันจะดูแบบมันไม่มีศิลปะเออเราจะต้องต่อไม้เหมือนต่อเรือ นะ get ไหมน้อง get ไหมพอเราแยกมาเป็นแผ่นนะเวลาเราจะจะไปต่อเนี่ยมันจะรังสรรค์แล้วก็ create ลายไม้ได้มากกว่านะถ้าเราติดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมไปเลยเนี่ยมันจะดูแบบทื่อๆไม่มีศิลปะนะ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ให้ ไอ ไอ Spoil Game ตัดไปก่อนนะครับผมนะ ไหนเป็นไงถึงไหนแล้วครับผม
ก็เพิ่งตัดชุดนี้เสร็จค่ะ
โคตรร้อนอ่ะนะโอ้ตัดได้เยอะแล้วมันนะเนี่ย
พูดถึงความร้อนนึกถึงโมกุกุเลย
มุกอะไรลูก
ป้ารู้ไหมคะว่าอะไรทำให้โลกร้อน
อะไรทำให้โลกร้อน
จะถามมากันอาป้าแล้วตอบมากันว่าอะไรทำให้โลกร้อน
อ่า มนุษย์ทำให้โลกร้อน
ไม่ใช่ค่ะ
อะไร
หมีค่ะ
ทำไม
หมีขั้วโลก
หมีขั้วโลก
มันขั้วโลกก็เลยร้อน โลกก็เลยร้อน
ห้าบาทสิบบาท นี่เดี๋ยวพ่อจะแนะนำเดี๋ยวป๊าป๊าจะแนะนำให้ลูกถ้าลูกติดไปตรงๆแบบนี้เลยอ่ะมันจะไม่ได้ texture นี่เป็นไงล่ะภาษาอังกฤษด้วยเป็นไง อ่ามันจะไม่ได้
Texture
texture เดี๋ยวพ่อจะให้ลูกแบ่งเป็น เดี๋ยวลูกวัดครึ่งก่อนขนาดของครึ่งแผ่นไม้ใช่ไหมแล้วลูกก็ตัดครึ่งแล้วจากนั้น ครึ่งที่ลูกตัดไปอ่ะก็แบ่งเป็นอีกครึ่งของครึ่ง เราจะทำเป็นลาย ลายไม้อ่ะให้มันเกิดลวดลายอ่านี่สำหรับน้องๆเพื่อนๆนะฮะอย่าเอาไปทำตามนะครับผมทำได้เลยนะเออลุงเนยไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะฮะลูกเห็นนี่ไหมลูกเห็นในหนังเรื่องวันทองไหมบ้านเรือนไทยเห็นปะ นั่นแหละ
ป้าเป็นคนทำ
ไม่ใช่อันนั้นคนอีกคนหนึ่งทำเฮ้ยแต่หลังจากนั้นพ่อพ่อก็ไปรู้จักกับคนที่ทำเนี่ยไอ้ตรงบ้านเรือนไทยที่ละครที่ไปถ่ายนะที่เรื่องหนึ่งในบ้านบ้านทรงไทยที่สองชั้นสวยๆอ่ะ นั่นแหละหลังนั้นอ่ะ
ป้าก็ทำ
ไม่ใช่อะไรก็ช่างเขาก็ทำนั่นแหละพ่อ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 เคยรู้จักเลยเฉย
อ๋อ
หลังจากนั้น อ่ามันยังมันหลังจากนั้น
หลังจากนั้นอีก
หลังจากนั้นอีกหลังจากนั้นปุ๊บพอพ่อ บ้านหลังนั้นเสร็จปุ๊บอ่ะคราวนี้พ่อเริ่มรู้แล้วพ่อเริ่มรู้แล้วเฮ้ยทำยังไงพ่อเริ่มไปดูแล้วเริ่มรู้แล้วทีนี้ เห็นบ้านข้างๆบ้านอ่ายายสาวได้ไหมเห็นบ้านไทยตรงนั้นไหม
อือฮะ ป้าทำ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเขาจ้างคนอื่นทำ <laughs> แต่เขาว่าปรึกษาว่าว่าเอ้ยไปจ้างใครดีอะไรอย่างนี้อ่าพ่ออธิบายไปเราเริ่มมีความรู้แล้วไงลูกเห็นไอ้
อ๋อ
อ่าข้างบ้านยายยีลาได้ไหม นั่นน่ะไอ้บ้านหลังนั้นน่ะที่ข้างล่างเป็นปูนเนี่ยไหมเห็นไหมจำได้ไหม
อ่าฮะ
ไอ้บ้านเป็นปูนไอ้ข้างบนที่เป็นไม้น่ะ
อ่าฮะ
นั่นไง
อันนั้นป้าทำใช่ไหม
ไม่ใช่ยังไม่ใช่
ไม่งั้นไม่ต้องพูดหรอกค่ะ
ราคามัน มันตกเฉลี่ยแผ่นละประมาณยี่สิบหกบาทนะครับผมนะที่ลุงเหน่อสั่งมาให้ลูกสาวนะมันก็ตกเฉลี่ยแผ่นละยี่สิบหกลายไม้นี่นะครับมันก็จะมีลายอิฐอีกไอ้ลายอิฐ ไอ้อิฐสีดำนะลุงเหน่อเขาสั่งมาอันนั้นสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์นะครับดูว่าแผ่นไม้ยาวเท่าไหร่แล้วก็ตัดครึ่งจากนั้นก็ตัดครึ่งอีกครึ่งหนึ่งเราจะเรียงเป็นไล่เป็น layer สามระดับ อ่า ให้มันเกิดลวดลายไม้ให้แบบมันไม่แบบทื่อๆอ่ะ เออ งานแบบพวกเนี้ยงานศิลป์งาน art เนี่ยมันก็ต้องแบบเหมือนเรา cast เกมเรา stream เกมอ่ะ เราต้องแบบ create อ่ะที่ลูกไอ้นี่ทำเกมอ่ะ อ่า ที่คนบอกว่าทำเสียงสูงทำไมอ่ะทำไมต้องลากหางให้สูงด้วยอ่ะ ไม่ใช่ซุบซิบดารานะ งานมันต้อง create นะ เหมือนเออลุงเหน่อทำ cast เกม stream เกมอะมันต้อง create หัวมันต้องแบบเอ่อจินตนาการที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่ว่า เอ้ย แคสเกม สตรีมเกมก็ต้องทำเหมือนเหมือนกันหมด โอ้โห บ้าบอ น่าเบื่อชิบหาย เออ มันต้องมีความคิดที่สร้างสรรค์นะ นี่ลุงเหน่อตอบแทนลูกเลยนะ ลูกลุงเหน่อยังใจดีนะ มึงมามาเม้นกับลุงเหน่ออย่างนี้แล้ว ตบกระบาลทิ่มเนี่ยเดี๋ยวพ่ออ่านเม้นนั้นนะถูกใจพ่อมากเลยที่บอกว่าอะไรนะ เอฟ ซี หรือคนติดตามเนี่ยจะมาจากสิ่งที่เราเป็น ตัวตนที่เราเป็นที่เรานำเสนอที่เราเอผลงานออกมานะ ไม่ได้เปลี่ยนเพื่อที่จะให้คนนั้นนั้นชอบ แต่เราต้องเป็นตัวเราเอง และคนที่ชอบเราจะต้องชอบ
ในแบบที่เราเป็น
ใช่ในแบบที่เราเป็น โอ้โหเม้นนั้นมาแม่งแบบ โอ้โห เอฟ ซี ลุงเนอร์น้ำตาจะไหล อ่ะ ระหว่างนี้ก็ให้ลูกตัดไปก่อน อ่า นี่นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะติดผนังฝั่งนี้นะครับผมนะ เนี่ยฝั่งโล่งๆฝั่งทีวีอย่างนี้นะครับ ที่บางทีเราจะ stream แล้ว <coughs> จากคอมมาเนาะ แล้วก็ให้ภาพมันมาออกทีวีเนาะ จอใหญ่ๆได้ดูได้ นี่ อันนี้ทำไปแล้ว นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นผนังที่ลุงเหนือทำไปแล้ว ปกติจะเป็นต่อเป็นอิฐเลย มันก็จะดูแบบ ไม่ไม่ค่อย create เท่าไหร่นะครับ ลุงเหนือก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจากเกมเนาะ ยุคลุงเหนือนะฮะ ยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน เนี่ย เกมมาริโอนะฮะ เห็นไหมกระโดดตามขั้นบันไดต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ติ้งติ้งติดิ้งติ้งติ้งอ่ะฮะ เข้าไหม แล้วก็จะมีที่ทำมาแล้วเนาะ ก็จะเป็น อ่า ไฟนะครับผมนะ จะถูก จะถูกจะแพงนะ ขอให้ อาร์ จี บี ไว้ก่อนนะฮะ สายเกมเมอร์เนี่ย <laughs> สายเกมเมอร์ชอบนะครับผมนะ นี่ก็จะติดเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับผมนะ เวลาเปิด stream ก็ ปรับแสงตั้งแสงได้ฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งอ่ะ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวจะ ไอ ไอ ก็จะมาทำฝั่งนี้เพิ่มนะครับผม อ่ะ ขั้นตอนแรกทำอะไรกันก่อนเอ่ย
อืมขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันยาวอะค่ะ ติดตรงมุมบนก่อน
ติดตรงมุมบนก่อน
ใช่ แล้วก็ไล่ระดับมาเป็นอันนี้ค่ะ
อ่า
แล้วก็ต่อมาด้วยอันนี้
อ่า โอเค
ค่ะ ติดไล่ลงมาอย่างนี้อะ ลงมาอย่างนี้
อ่า อ่ะ เดี๋ยว
ลงมานี้เลย อื้อหือยาวมาก
อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ตัด ว้าว โอ้โห โอ้ มันสุดยอดไปเลยจอร์จ นี่นะครับน้องๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราเรียงแบบที่ลุงเหนือบอกเนาะ ตัดแล้วก็แบ่ง
ก็รวมๆแล้วเรายังใช้ไม่หมด ก็ประมาณว่าฝั่งเนี้ย น่าจะใช้งบประมาณสามร้อยบาท
สามร้อยกว่าบาทนะเนาะ
ใช่
แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็ยังไม่หมดเหมือนกัน
ใช่ ฝั่งนี้ก็ยังเหลืออยู่หลายแผ่นอยู่นะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็น่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ
ใช่
อันนี้ก็เฉลี่ยตกสามร้อยกว่าบาทเองเห็นไหมนี่ นี่นะครับใครอยากได้ห้องแคสเกมหรือสตูดิโอเล็กๆนะครับ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยเนาะเห็นไหมไม่ต้องเสียตังค์จ้างชงจ้างช่างเลยนะครับผมนะ
ทำเองก็สวยได้แบบ
อืมโอ้ยมีนาฬิกาคราฟด้วย
สวย
ว้าวสวยงามมาก
สวยมากเลยสวยเหมือนคนทำ
โอ้โห เฮ้ยสวยจริงนี่นะครับเนี่ยนะน้องแบบแบ่งแบบที่ลุงเนยบอกกับช่วงแรกนะครับเนี่ยเราจะได้ ไม้แล้วก็รูปของ texture ที่มันเป็นธรรมชาตินะครับ ก็เหมือนงานไม้เลยเนาะ ว้าว โอ้พระเจ้า สวยมากเลยต้องลองดูตอนเปิดกลางคืนนะฮะเดี๋ยวจะเปิดเป็น อาร์ จี บี ด้วยนะมันจะฟุ้งฟริ้งนิวเนยจะพาดูรายละเอียดใกล้ๆนะฮะ มัน ความคมชัดของลายเส้นไม้มันใช่เลยนะครับใช่เลยนะ
เหมือนเลย
เออเหมือนเลยนะ ว้าว อ่าอันนี้ไม่ได้ขายของนะฮะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมแต่แต่ของก็ดีจริงๆอ่ะลายมงลายไม้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ